Big O n กำลังสองคือสมการกำลังสองต่างๆเนาะ Big O n กำลังสองหมายความว่ายิ่งเยอะเนาะเพิ่มเป็นสองกำลังสองเลยอ่ะกำลังสองเลยอ่ะมันเยอะมากๆ เพิ่มเป็นกำลังสองเลย ดูง่ายๆครับ Big O n กำลังสองเขาจะเรียกเป็น horrible algorithm เลยนะ แบบน่ากลัวมาก มันช้าเลยอ่ะ ไม่นิยมใช้เนาะเพราะมันช้า ถ้าข้อมูลยิ่งเยอะเนาะแต่ถ้าข้อมูลเราไม่เยอะก็ไม่เป็นไรเนาะมันรันแบบชั่วพริบตาก็เกิดได้นะครับ แต่ถ้ากรณีเยอะๆเนี่ยมันจะเริ่มช้าเขาเลย ตั้งว่าเป็น horrible algorithm เมื่อเพิ่มขนาด input เข้ามา สอง เท่าจะทำให้ระยะเวลาเพิ่มขึ้น สี่ เท่า ตัวอย่างง่ายอะไรก็แล้วแต่เนาะที่มี loop loop ซ้อน loop อะ n กำลังสองเข้าใจปะ loop ซ้อนกันสามครั้ง n กำลังสาม loop ซ้อนกันสี่ครั้ง n กำลังสี่ถ้าเราสามารถเขียนโค้ดอัลกอริทึมที่มันไม่ใช่ Big O เหล่านี้เป็น Big O ต้นๆได้เนี่ย จะดีมาก ดังนั้นอยู่ที่สมองของเราครับ ว่าเราจะสร้างอัลกอริทึมที่มันฉลาด และประมวลผลเร็วแบบนั้นได้ยังไงนะครับ โอเค ดูนะ ถ้า Big O ถ้ามี loop ซ้อนกันเป็น sub loop เนาะต้อง sub loop เท่านั้นที่เป็น nest loop นะครับ จะเป็น for หนึ่ง for อ่ะ มันคือ Big O n ถ้ามี for ซ้อนเข้าไปย่อยๆ เราจะเอา Big O n เหล่านั้นนะมาคูณกัน พอมันคูณกันถ้ามีสองตัวก็ n กำลังสองมีสามตัวก็คือ n กำลังสามนะครับ พออาจารย์ทำการรันนะ เขาจะเรียกว่า quadratic complexity คือ Big O n กำลังสองนะครับ มันจะเพิ่มหลาย ๆ เท่า แบบตัวเนี้ย nest loop ใช่ไหมครับ ก็รันสามหกแปดยี่สามเนาะแล้วก็รันไปซ้อนกันซ้อนกันอย่างเงี้ยสามสี่ตัวหกสี่ตัวแปดสี่ตัวยี่สามสี่ตัว แล้วก็รันไปอีกครั้งหนึ่งคือซอยย่อยเข้าไป อันเนี้ยจะอยู่ในตัว Big O ที่เป็น Big O n กำลังสอง อีกโจทย์หนึ่งครับ อาจารย์สร้างอัลกอริทึมชื่อว่า duplicate check algorithm คือเช็คว่ามีเลขซ้ำกันหรือเปล่า เห็นไหมอาจารย์ใช้วน loop for loop ซ้อนกันเป็น nest loop ซ้อนเข้าไปเนาะเป็นสอง loop ย่อย loop ที่หนึ่ง Big O n loop ที่สองถ้าซ้อนเป็น sub loop เข้าไปคือเป็น Big O n เอาสองตัวมาคูณกันก็จะเป็น n กำลังสองเราจะเรียกเป็น Big O n กำลังสองอาจารย์ใส่อย่างนี้ครับ ข้อมูลเนาะอาจารย์บอกว่าถ้ามันซ้ำกันให้ขึ้นว่า duplicate ถ้าไม่ซ้ำกันก็ให้ return เป็น not duplicate นะครับ อาจารย์ใส่ input เป็น สอง สาม หก แปด แปด นะ พอฟังก์ชันที่เป็น duplicate check ที่เราสร้างขึ้นในนี้คืออัลกอริทึมเนาะตัวแปร num array print result อาจารย์ทำการกด run ครับ พออาจารย์ทำการกด run เนาะดูนะสองสี่ตัวสามสี่ตัวแล้วก็ไปสองสี่ตัวสามสามตัวหกสองตัวแปดหนึ่งตัว แล้วก็ run ไปเรื่อยเพื่อจะหาค่าถูกต้องไหมครับ ในการ run ของที่เราสร้างขึ้นน่ะ อาจารย์ run ไปมีแปดซ้ำกันขึ้นว่า duplicate ถ้าอาจารย์เอาแปดออก และอาจารย์ทำการกด run โปรแกรมก็บอกว่าไม่มีข้อมูลที่ซ้ำกัน การเขียน loop ที่เป็น next loop อะครับ นับเลยมีกี่ตัวให้ยกกำลัง n ตามตัวเลข โอเคเนาะอันนี้คือ big O n กำลังสองนะครับ ถ้าซ้ำกันขึ้น duplicate นะครับ เขียนโค้ดแบบไหนก็ได้ แต่ตัวเนี้ยธีมลักษณะเนี้ยเราจะเรียก big O n กำลังสองนะครับ หรือว่า quadratic complexity